MICHIGA xPlay5 เปลี่ยนจอติดรถ MG X Power ให้เป็นจอ Android แค่ 14 วินาที
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับท่านเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์กล่อง AI Box วันนี้เราอยู่กับรถ MG4 X Power นะครับในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีจอที่เป็นขนาด 10 นิ้วนะครับแล้วก็สามารถเล่นระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบเสียบสายได้ เราจะลองนำกล่อง xPlay 5 นะครับมาลองเสียบกับตัว MG4 รุ่น X Power รุ่นนี้ดู ติดตามผมมานะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เราจะทำการนำกล่อง Xplay เนี่ยนะครับมาลองทดสอบกับตัว MG4 รุ่นนี้นะครับ มาลอง test กันดูนะฮะเราจะใช้ XPlay 5 นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้าทางด้านท้ายของเขาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในชุดของเขาเราจะเสียบไปที่ช่อง USB ที่อยู่ด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะเครื่องเขาก็จะ เข้าไปสู่ฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของ CarPlay นะครับ โดย ลักษณะเมนูเดิมของเขาเนี่ยที่หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้หน้าจอก็จะมีการเปิดเครื่องเป็น MICHIGA ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำการ calibrate หน้าจอนะครับหนึ่งครั้งสำหรับในครั้งแรกที่ลองใช้งานนะครับ ตอนนี้หน้าจอก็เป็น หน้าจอแบบ ที่ยังไม่ได้ทำการปรับอัปเกรดเพื่อเข้ากับตัว รุ่นนี้นะฮะ หลังจากนี้ก็รอไปอีก 14 วินาทีนะครับ หน้าจอก็จะเข้าไปสู่เมนูหลักของรถยนต์ตัวนี้นะครับ สำหรับใน MG4 นะครับ X-Power รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นรุ่นท็อปนะครับมีการขายดีมากนะครับ มีลูกค้าถามกันมาเยอะทีเดียวว่าจะทำยังไงให้ ใช้งานได้ เพราะว่าไปซื้อจากออนไลน์มาแล้วก็ใช้งานได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้หน้าจอก็จะขึ้นว่า Hi Box is Start นะครับ เรียบร้อยเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ลองใช้ตัวการแชร์ Wi-Fi นะครับ หรือว่าในกล่องนี้เขายังสามารถที่จะใส่ซิมโทรศัพท์ที่นี่ก็ได้นะครับ ได้ 2 ระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะแชร์ Wi-Fi จากมือถือนะครับ เข้าไปที่เครื่องของเขานะครับสำหรับตอนนี้เราก็เข้าไปที่ระบบปฏิบัติการของตัวกล่อง xPlay 5 ครับ เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไปนะครับ สามารถใส่ซิมโทรศัพท์ก็ได้ครับ แล้วก็แตะตรง Apple CarPlay นะฮะ ตัวนี้ก็จะเสมือนหนึ่งเป็น iPad ทีเดียวนะครับ เบื้องต้นเรามาลองเล่นดูทีวีออนไลน์นะครับ หรือดู ภาพยนตร์ออนไลน์จาก AIS Play นะครับ ใน AIS Play เนี่ยก็จะมีทีวีฟรีนะครับ หรือว่าทีวีจากทั่วโลกนะฮะ แล้วก็เรามาเล่นตัวดู YouTube กันต่อไปเลยครับ สำหรับใน YouTube ก็น่าสัมผัสลื่นไหลดีครับ สามารถ search ด้วยคำพูดนะครับ หรือ Google Assistant หรือว่ากดด้วยคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ควบคุมการทำงานผ่านชุด control พวงมาลัยเดิมของรถนะครับ เร่งเสียง เบาเสียง เปลี่ยน track ได้ด้วยสุดยอดไปเลยครับ ในตัวของเครื่องเล่น xPlay 5 รุ่นนี้มีหน้าสัมผัสที่ดีนะครับ ลูกค้าก็สามารถจะ fast forward ไปด้านหน้านะครับ หรือว่าไปเลื่อนกลับไปนะฮะ โดยเขี่ยจากด้านล่างนะครับเป็นการ fast forward แล้วก็เล่นถอยหลังได้ด้วยครับ ในการเล่นนะครับโหมดถัดไปก็จะนำเสนอเป็นลักษณะของตัว Netflix นะฮะใน Netflix ก็ sign in บัญชีที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ย นะครับสามารถนำไปเล่นต่อได้เลยนะครับ แล้วก็เล่น Netflix สามารถเลือกภาษาได้นะครับเร่งเสียงเบาเสียง fast forward มาด้านหน้านะครับเหมือนกับตัว YouTube เลยนะฮะแล้วก็โหมดต่อไปก็คือ Google Map นะฮะใน Google Map เนี่ยก็สามารถจะทำงานโดยการ search ด้วยคำพูดก็ได้นะครับ หรือว่าเราก็จะกดจากคีย์บอร์ดนะครับหรือว่าดูจากประวัติย้อนหลังที่เคยกดอันที่แล้วมาก็ได้ นำทางได้แม่นยำมากนะครับ ใน Google Map เนี่ยก็จะมีการนำทางแบบ ดูแบบ Split Screen นะครับดู 2 หน้าจอพร้อมกันก็ได้นะครับ เราจะมาดู YouTube ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็นำทางด้วย Google Map อีกครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ เสียง Google Map ก็จะพูดไปนะครับแล้วก็เสียงเพลงก็จะพูดสลับไปมาครับเรามาดู YouTube เต็มหน้าก็เขี่ยไปนะฮะ ใน YouTube ที่เล่นสลับไปสลับมาก็ทำงานได้อย่างลื่นไหลนะครับน่าสนใจมากทีเดียวครับ ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์กล่อง AI Box นะครับ XPlay 5 ลองกับรถ MG หรือรถหลากหลายรุ่นสามารถโทรมาหาเราได้ที่ 029323485 ครับ 08452433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ www.carpromarket.com นะครับไปเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone นะครับชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ยังสามารถขับรถ MG เข้ามาทดสอบกล่องได้ที่ P1 สำนักงานใหญ่ลาดพร้าว 87 หรือสามารถเข้าไปที่ P1 ทั้ง 10 สาขาทั่วประเทศไทยตามนามบัตรดังต่อไปนี้ครับสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนสำหรับการ test กล่อง XPlay5 กับMG4 X Power รุ่นนี้นะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.